1 เดือนต่อมานิกายดาบชิงหยุน เฮ้ยเหตุใดวันหยุดมันช่างสั้นเสียเหลือเกินฮาวาชิงหยุนเขาได้ใช้วันหยุดไป7 วันแล้ว ศิษย์พี่เหอ คือว่าผู้นำนิกายให้พวกเราไปหาเห็นว่ามีเรื่องสำคัญที่จะคุยกับพวกเรา มีเรื่องอะไรสำคัญอย่างนั้นหรือ ตอนนี้ข้ากำลังใช้วันหยุดอันแสนสำคัญของข้าอยู่นะ นี่ศิษย์พี่ฮาวา นี่มันเป็นคำสั่งของท่านผู้นำนิกาย ท่านจะไปกับข้าหรือไม่ ข้าไปก็ได้ นี่ศิษย์พี่ฮาวา ข้านั้นสงสัยมาตลอดเลยว่า ตัวท่านนั้นได้ถูกจัดการตั้งแต่แรกที่ท่านได้เข้าไปในมิติกระจกเลยอย่างนั้นหรือ ใช่แล้วทันทีที่ข้าเข้าไปในมิติกระจกนั่นข้าก็ได้ถูกกลุ่มสาวกของนิกายธงเทียนที่บ้าคลั่งได้สังหารข้าในทันที นี่ศิษย์พี่ฮาวาคำพูดของท่านนั้นอาจจะใช้หลอกลวงผู้อื่นได้ แต่กับข้านั้นมันไม่ใช่ แล้วเหตุใดทำไมตัวท่านถึงได้คล้ายกับจักรพรรดิชิงผู้นั้นขนาดนี้ หรือว่าตัวท่านนั้นจะซ่อนความลับอะไรเอาไว้ <laughs> นี่ศิษย์น้องเจ้าช่างล้อข้าเล่นจริงๆนะ ใครๆต่างก็รู้ว่าข้านั้นเป็นศิษย์ที่ไม่เอาไหนของนิกายดาบชิงหยุน และตัวของจักรพรรดิชิงและข้านั้นมันก็ไม่สามารถเปรียบเทียบกันได้ เอาละศิษย์น้องดูเหมือนว่าพวกเราจะต้องรีบไปหาท่านเจ้านิกายแล้ว อย่าปล่อยให้ท่านได้รอนานเถอะ ศิษย์พี่ฮาวาข้านั้นจะต้องรู้ความลับของท่านให้ได้อย่างแน่นอน หอประชุมนิกายดาบชิงหยุน โอ้พวกเจ้าทั้งสองมาแล้วอย่างนั้นหรือ เหตุผลที่ข้าเรียกพวกเจ้ามาที่แห่งนี้ก็เพื่อที่จะตอบแทนพวกเจ้าสำหรับที่พวกเจ้าได้ทำให้นิกายดาบชิงหยุนนั้นมีชื่อเสียงในการแข่งขันในครั้งนี้ เย่เจียนซินเจ้าเดินออกมาข้างหน้า ครั้งนี้การต่อสู้ของเจ้ากับจอมมารจนถึงวินาทีสุดท้าย ตัวเจ้านั้นได้แสดงทักษะอันยอดเยี่ยมออกมาอย่างมาก และเจ้าก็ได้คู่ควรกับการเป็นหัวหน้าศิษย์ของนิกายดาบชิงหยุน และในวันนี้ข้าจะขอมอบโล่กิเลนน้ำแข็ง มันคือสมบัติทางจิตวิญญาณระดับสูง กับยาอายุวัฒนะระดับที่ 9 และตาประทับสายฟ้าเทพเจ้าโบราณธงเทียน ขอบคุณท่านเจ้านิกาย ข้าขอสัญญาเลยว่าข้านั้นจะตั้งใจฝึกฝนอย่างขยันขันแข็งเพื่อตอบแทนความเมตตาอันลึกซึ้งของนิกายในครั้งนี้ ว้าว ข้าไม่คิดเลยนะว่าท่านผู้นำนิกายนั้นจะให้ของที่มีค่าอะไรมากขนาดนี้ ในคราวนี้ระดับพลังยุทธของศิษย์น้องคงจะต้องเพิ่มขึ้นอย่างมากอย่างแน่นอน มันก็สมควรแล้วละที่ศิษย์น้องเย่นั้นจะได้รับสมบัตินั้นมากมายขนาดนี้ ก็เพราะว่าศิษย์น้องนั้นได้มีส่วนร่วมกับการต่อสู้ในครั้งนี้อย่างมากอย่างไงล่ะ ต่อไปเจ้าลู่เทียนก้าวออกมาข้างหน้า เฮ้อเหตุใดศิษย์น้องเย่ถึงได้สงสัยในตัวของข้ากันนะ1 เดือนก่อนหน้านี้บริเวณด้านนอกนิกายดาบชิงหยุน ฮาวาชิงหยุนในที่สุดเจ้าก็มาแล้วสินะ เจ้ามีธุระอะไรกับข้างั้นหรือถึงได้เรียกให้ข้ามาหา แต่ก่อนอื่นข้าขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่าข้านั้นไม่ได้มีตอนพิเศษของการเดินทางของศิษย์พี่และศิษย์น้อง เช่นนั้นแล้วเจ้าหยุดคิดเรื่องนี้ไปได้เลย <laughs> ฮาวาชิงหยุนข้าไม่ได้มาที่นี่เพื่อจะถามเจ้าเรื่องนั้นหรอกนะ แต่ข้าแค่อยากจะมาถามเจ้าว่าเจ้านั้นได้ตายไปตั้งแต่ตอนแรกที่เข้าไปในมิติกระจกแล้วอย่างนั้นหรือ คือว่าเรื่องนั้น ข้ารู้นะว่าอันที่จริงแล้วตัวเจ้านั้นไม่ได้ตายอยู่ในมิติกระจกนั่น แต่สาเหตุที่เจ้าได้หายตัวไปนั้นข้าคิดว่าเจ้าคงคิดจะทำอะไรบางอย่างอยู่สินะ และอีกทั้งในมิติกระจกนั่นจักรพรรดิชิงและตัวของเจ้านั้นก็ไม่เคยปรากฏตัวพร้อมกันเลย และมันก็ทำให้ข้าคิดได้เพียงอย่างเดียวก็คือว่าตัวตนของจักรพรรดิชิงที่แท้จริงนั้นก็คือ นี่เจ้าคงไม่ได้คิดว่าจักรพรรดิชิงนั้นเป็นข้าใช่หรือไม่ เอ๊ะข้าก็ยังไม่ได้บอกเลยนะว่าจักรพรรดิชิงนั้นคือเจ้า นี่เจ้าพูดมาเองนะ บ้านะดูเหมือนว่าข้าจะถูกจับได้แล้วงั้นหรือ เฮ้อนี่ทักษะการปลอมตัวของข้ามันแย่ขนาดนั้นเลยงั้นหรือ อันที่จริงเหตุผลที่ข้าเรียกพวกเจ้ามาที่แห่งนี้ไม่เพียงแต่ที่จะมอบของรางวัลให้เพียงเท่านั้น แต่ข้าก็ยังมีเรื่องที่สำคัญเรื่องหนึ่งที่จะมาพูดด้วย ในคราวนี้เศษเสี้ยววิญญาณที่หลงเหลืออยู่ของจักรพรรดิชิงได้ปรากฏตัวขึ้นเพื่อช่วยกำจัดนิกายปีศาจ และนิกายธงเทียนก็ได้รู้สึกขอบคุณเป็นอย่างมาก พวกเขาจึงได้มอบกุญแจดอกสุดท้ายของสุสานจักรพรรดิยู่เฉินให้กับพวกเรา อะไรนะ กุญแจดอกสุดท้ายของสุสานจักรพรรดิยู่เฉินได้มาอยู่กับนิกายดาบชิงหยุนของพวกเราแล้วงั้นหรือ ตัวของจักรพรรดิยู่เฉินนั้นเป็นบุคคลแรกในอาณาจักรชางหยวนเมื่อ 5 ล้านปีก่อน และเขานั้นก็ได้ฝึกฝนไปถึงขั้นจักรพรรดิสวรรค์ ในตำนานได้เล่ากล่าวไว้ว่าจักรพรรดิยู่เฉินนั้นเคยสะสมสมบัตินับไม่ถ้วน ซึ่งมันได้ล้ำค่าเป็นอย่างมาก และหนึ่งในนั้นก็เป็นหนังสือลับสุดยอดมากที่มันจะสามารถนำพาผู้ฝึกฝนให้ไปสู่เส้นทางอันสูงสุดได้ และเมื่อไม่นานมานี้ผู้อาวุโสจินหยุนจงได้ค้นพบสุสานของจักรพรรดิยู่เฉินในทะเลจิ่วโจวโดยบังเอิญ และมันก็ได้สร้างความตื่นตระหนกให้กับ5ทวีปของอาณาจักรชางหยวน และถ้าหากว่าต้องการที่จะเปิดสุสานของจักรพรรดิยู่เฉินก็ต้องรวบรวมกุญแจให้ครบทั้ง10ดอก และก่อนหน้านี้กุญแจทั้ง9ดอกก็ได้ปรากฏขึ้นทีละดอก และมันก็ได้ถูกค้นพบโดยตระกูลขุนนางต่างๆ และในตอนนี้กุญแจดอกสุดท้ายก็ได้ตกอยู่ในมือของพวกเรานิกายดาบชิงหยุน นี่มันก็คงจะถึงเวลาโชคชะตาของพวกเราแล้ว นี่ปรากฏว่าสุสานของจักรพรรดิยู่เฉินนั้นอยู่ในบริเวณทะเลจิ่วโจวงั้นหรือ มันก็ไม่น่าแปลกเพราะว่ามีเพียงจักรพรรดิยู่เฉินเท่านั้นที่มีความแข็งแกร่งที่เขานั้นจะสามารถเข้าสู่ทะเลจิ่วโจวได้ และถ้าหากว่าพวกเราสามารถเข้าไปยังสุสานได้ พวกเราอาจจะได้เคล็ดวิชาทรงพลังที่หายสาบสูญไปนานแล้วก็ได้ นี่ศิษย์น้องทะเลจิ่วโจวนั้นมันอันตรายอย่างนั้นหรือ นี่ศิษย์พี่ฮาวาท่านนั้นไม่รู้อะไรเกี่ยวกับทะเลจิ่วโจวเลยอย่างนั้นหรือ แล้วเหตุใดข้าจะต้องรู้ด้วยล่ะ เช่นนั้นข้าจะบอกให้ท่านได้รู้ พื้นที่ทะเลจิ่วโจวนั้นตั้งอยู่ทางใต้ของอาณาจักรชางหยวน ซึ่งที่แห่งนั้นมีกระแสน้ำไหลเชี่ยวอย่างหนาแน่น และมันก็ได้ปกคลุมไปด้วยหมอกอันหนาทึบ และความมืดตลอดทั้งปี และอีกทั้งก็ยังมีสัตว์ประหลาดที่ทรงพลังนานาชนิดอาศัยอยู่ในทะเลแห่งนั้น และมันก็อันตรายเกินกว่าที่พวกเรานั้นจะจินตนาการได้ ยกตัวอย่างเช่น มังกรเงาสัตว์ประหลาดตัวนี้มีความยาวหลายสิบเมตร และอีกทั้งลำตัวของมันก็เต็มไปด้วยเกล็ดราวกับเหล็กกล้า และอีกทั้งมันยังสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ ไม่ว่าจะเป็นในน้ำหรือบนท้องฟ้า และยังมีการโจมตีธาตุมืดที่ทรงพลังเป็นอย่างยิ่ง และนอกจากนั้นยังมีกิเลนน้ำแข็ง ซึ่งไม่เพียงแต่มันสามารถควบคุมน้ำแข็งได้ แต่มันยังมีความฉลาดอย่างยิ่ง มันสามารถสร้างภาพลวงตาขั้นสูงมาได้ด้วย ซึ่งตัวของมันนั้นจะล่อลวงให้ศัตรูหลงทางโดยที่ไม่รู้ตัว และตกอยู่ในภวังค์นั้นไปชั่วนิรันดร์ ดังนั้นแล้วแม้แต่ผู้ฝึกฝนระดับสูงๆพวกเขานั้นก็ยังไม่กล้าที่จะเข้าไปยังส่วนลึกของทะเลจิ๋วโจวเลย ศิษย์น้องพอแค่นั้นละ ว่าแต่ทะเลจิ๋วโจวอะไรนี่มันเกี่ยวข้องอะไรกับข้างั้นหรือ และข้าก็ขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่าสถานที่ที่อันตรายเช่นนี้ข้าจะไม่ไปเด็ดขาด เรื่องนี้ข้าก็ไม่สามารถการันตีได้ ท่านผู้นำนิกายได้เรียกพวกเรามาและบอกความลับเกี่ยวข้องกับสถานที่แห่งนั้น ซึ่งมันอาจจะเป็นไปได้ว่าเขานั้นอาจจะขอให้พวกเราจัดการเรื่องนี้ และสิ่งที่ข้าได้พูดไปทั้งหมดในวันนี้ก็คือ เรื่องราวเกี่ยวกับความลับของสุสานจักรพรรดิยู่เฉินและวิธีการฝึกฝน พวกเจ้านั้นควรจะคิดให้รอบคอบและทำความเข้าใจ และในตอนนี้ข้าจะให้เวลาพวกเจ้าได้พักผ่อนเพื่อฟื้นฟูสภาพจิตใจของพวกเจ้า และแยกแยะสิ่งที่พวกเจ้าได้เรียนรู้ในช่วงเวลาเหล่านี้ด้วยล่ะ และในตอนนี้พันธมิตรนิกายอมตะกำลังหารือเกี่ยวกับแผนการที่จะเข้าสู่ทะเลจิวโจวและในอีก3 วันข้างหน้าพวกเราจะมาหารือกันใหม่แยกย้ายได้ อะไรกันเหตุใดส่วนหยินวันนี้ถึงได้มีอาการแปลกๆอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนกัน นี่ส่วนหยินเจ้ามีความเกี่ยวข้องกับพื้นที่ทะเลจิวโจวที่ได้พูดถึงเมื่อกี้งั้นหรือ หรือนี่อาจจะเป็นไปได้ไหมว่าต้นกำเนิดของเจ้านั้นเกี่ยวข้องกับพื้นที่ทะเลจิวโจว เมื่อลองคิดดูแล้วสัตว์ในตำนานอย่างซวนหยินจะถูกผู้อาวุโสนิกายปีศาจจับมาอย่างง่ายดายได้อย่างไรกัน เว้นแต่จะมีกรณีพิเศษ ทะเลจิวโจวนั้นมันเป็นสถานที่แบบไหนกันนะ ศิษย์พี่ฮาวาท่านนอนหรือยังข้านั้นมีเรื่องจะขอรบกวนท่าน เฮ้อศิษย์น้องงั้นหรือเข้ามาสิศิษย์น้องนี่ลมอะไรพัดเจ้ามากัน ถึงทำให้เจ้ามาหาข้าในเวลานี้ นี่ศิษย์พี่ฮาวาได้โปรดท่านหยุดซ่อนมันเถอะ จริงๆ แล้วเรื่องที่เกิดขึ้นในงานเทียนเจียว ท่านคือคนที่อยู่เบื้องหลังที่ให้ความช่วยเหลือพวกเราอยู่ใช่หรือไม่ ศิษย์น้องเจ้าหมายความว่าอย่างไรกัน นี่ศิษย์พี่ฮาวาอันที่จริงแล้วสมบัติเหล่านี้ที่ข้าได้รับมันมา อันที่จริงท่านสมควรจะได้รับมันได้โปรดท่านรับมันไว้เถอะ เฮ้อข้าก็คิดว่าเรื่องอะไรกัน นี่ศิษย์น้องนี่มันเป็นของรางวัลที่ท่านผู้นำนิกายได้มอบให้แก่เจ้า และช่วงงานเทศกาลเทียนเจียวข้าก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายข้าจะรับมันได้อย่างไรกัน นี่ศิษย์พี่ ในสถานการณ์ตอนนั้น นอกเหนือจากท่านแล้วข้าก็นึกไม่ออกเลยจริง ๆ ว่าจะมีใครที่จะสามารถแสดงพลังได้ขนาดนั้น และท่านก็จงบอกความจริงมาซะเถิดว่าท่านนั้นมีความสัมพันธ์อย่างไรกับจักรพรรดิชิง ดูเหมือนว่าข้าจะไม่สามารถปิดบังได้แล้วสินะ อันที่จริงแล้ว หรือว่าศิษย์พี่นั้นจะได้รับสืบทอดเคล็ดวิชาลับมาจากจักรพรรดิชิง ท่านจึงมีวิธีการพิเศษบางอย่างที่สามารถบังคับปรับปรุงฐานฝึกฝนในเวลาอันสั้นได้ เอ๊ะ ปรากฏว่าศิษย์น้องยังไม่รู้เรื่องที่ข้าปลอมเป็นจักรพรรดิชิงสินะ เช่นนั้นข้าก็แค่เอออตามคำพูดของนางก่อนหน้านี้ก็พอแล้ว ศิษย์น้องที่เจ้าได้พูดมานั้นมันก็ถูกต้องแล้ว ข้าไม่คาดหวังเลยนะว่าเจ้านั้นจะสามารถรู้ได้ สายตาของเจ้านั้นช่างหลักแหลมเสียเหลือเกิน แต่ว่าเท่าที่ข้ารู้มานั้น การทำเช่นนี้นั้นมันจะทำให้ร่างกายของท่านต้องทำงานหนักอย่างมาก เช่นนั้นแล้วเพื่อให้ร่างกายของท่านฟื้นฟูกลับมา ท่านยอมรับสมบัติเหล่านี้ไปซะเถอะ แต่ถ้าหากว่าท่านไม่ยอมรับมันแล้วล่ะก็ข้าจะนำเรื่องนี้ไปบอกท่านเจ้านิกาย เอาละเอาละข้ารับมันไว้ก็ได้ ดูท่าแล้วศิษย์น้องคงจะเป็นห่วงข้าจริงๆ เช่นนั้นมันจะเป็นการดีกว่าหากข้ารับมันไว้ นี่ศิษย์น้องแต่ข้าจะขอรับของจากเจ้าไว้เพียงหนึ่งอย่างก็พอแล้ว ส่วนที่เหลือให้เจ้าเก็บมันไว้ แล้วเรื่องที่ข้าได้สมบัติลับมาจากจักรพรรดิชิง ได้โปรดศิษย์น้องเก็บมันไว้เป็นความลับด้วยล่ะ เช่นนั้นเชิญศิษย์พี่เลือกได้เลย งั้นข้าเลือกเจ้า <laughs> ข้าก็ไม่รู้ว่าเหตุใดพลังงานทางจิตวิญญาณนี้ ดูเหมือนว่าจะมีความเชื่อมโยงที่ผิดปกติกับร่างกายของข้า งั้นข้าเลือกอันนี้ นี่ศิษย์พี่สมบัติทางจิตวิญญาณดีๆก็ยังมีอยู่ เหตุใดท่านถึงเลือกอันนั้น ท่านแน่ใจหรือ หลังจากการประชุมเมื่อวานนี้ผู้นำนิกายได้มอบมันให้แก่ข้า และบอกว่าสิ่งนี้มันมีพลังงานทางจิตวิญญาณที่จำกัด และมันก็สามารถใช้เปิดประตูสุสานได้เท่านั้น มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรสำหรับท่านเลย นี่ศิษย์พี่น่ะ คงจะไม่เห็นถึงความหวังดีของข้าสินะ นี่มันไม่ใช่เช่นนั้นศิษย์น้อง แต่ว่าข้านั้นชอบสิ่งนี้มากที่สุดเลย ศิษย์พี่พูดจริงงั้นหรือ แล้วข้าจะโกหกเจ้าทำไมกัน เฮ้อในที่สุดเรื่องที่ศิษย์น้องสงสัยข้ามันก็ผ่านไปได้เสียที ต่อไปนี้ข้าก็จะสามารถเพลิดเพลินกับวันหยุดของข้าอย่างสบายใจได้แล้ว พื้นที่ในจิตใต้สำนึกของฮวาชิงหยุน พวกเหล่าสัตว์ในตำนานของเขาก็ได้ใช้ชีวิตประจำวันกันตามปกติ ส่วนทางด้านเจ้าเสือก็นั่งบดยา และเจ้าเต่าก็นั่งให้อาหารปลา นี่พวกเราเป็นถึงสัตว์ในตำนานอันศักดิ์สิทธิ์บุตรแห่งอิสรภาพที่ถูกเลือก เหตุใดเราจึงได้กลายเป็นสิ่งที่ผู้คนเรียกว่าอสูรรับใช้กันล่ะ นี่เจ้าเสือเจ้านั้นมีความคิดที่จะทำอะไรกัน พวกเรานั้นเป็นถึงสัตว์ในตำนานจะให้มาติดตามคนผู้นี้ไปจนตายได้อย่างไรกันล่ะ และข้าก็คิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่จะคืนศักดิ์ศรีและอิสรภาพให้แก่พวกเรา นี่พวกเจ้ากำลังพูดถึงเรื่องอะไรกัน โอ้ นายท่านได้โปรดท่านเชิญนั่งก่อน นายท่านท่านหิวน้ำหรือไม่ นี่คือน้ำพุแห่งจิตวิญญาณที่แช่เย็นด้วยพลังงานทางจิตวิญญาณของดวงจันทร์ เชิญท่านดื่มมันก่อนเถิด ไหนเมื่อกี้เจ้าเสือนั้นมันพูดถึงเรื่องอิสรภาพกัน แต่ข้าก็เห็นมันไปรับใช้นายท่านอยู่ดี นี่เสือจันทราข้าขอบคุณเจ้ามากสำหรับการทำงานหนักของเจ้า ไม่หรอกนายท่าน เพราะว่ามันคือสิ่งที่สำคัญที่ข้านั้นควรจะทำอยู่แล้ว นี่นายท่าน ท่านยังจำสัญญาที่ท่านจะช่วยพวกเราค้นหาหยกโมเหยาหลิงได้อยู่หรือไม่ แล้วพวกเจ้านั้นมีเบาะแสอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับหยกโมเหยาหลิงล่ะ ข้านั้นก็พอจะรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับหยกโมเยาหลิงจากเจ้าลุย แต่ทว่าเจ้าลุยนั้นก็ไม่ได้เปิดเผยอะไรมากนัก เขาเพียงแค่พูดถึงสถานที่ที่หนึ่งซึ่งก็คือเทือกเขาวู่หยุน ซึ่งห่างออกไปจากที่นี่ทางด้านทิศตะวันออก 3,000 ไมล์ เทือกเขาวู่หยุนอย่างนั้นหรือ ไม่ใช่ว่าสถานที่นั้นมันเป็นสถานที่ที่มีชื่อเสียงในการบ่มเพาะพลังอมตะอย่างนั้นหรือ นี่นายท่านหรือว่าท่านนั้นจะรู้เรื่องราวอะไรเกี่ยวกับที่นั่น เอาล่ะ เช่นนั้นพรุ่งนี้เราไปที่ภูเขาวู่หยุนกันเถอะ โอ้เย้ ยังไงซะตัวข้านั้นก็มีเวลาวันหยุดถึง3 วัน เช่นนั้นแล้วข้าจะไปพักร้อนที่นั่นก็ได้